สวัสดีครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตอีกหนึ่งคัน โอ้โห มาอีกแล้วครับนะครับ ก็ใครที่ออกรถที่อื่นเก็บแวต มาหาพี่เสือนะครับ ที่ผมไม่เก็บแวตทุกคันในร้านไม่มีเว้นวรรคนะครับ ไม่ว่าจะคันละ 200,000 หรือ 1 ล้านบาท ทุกคันที่ออกรถกับผม ผมไม่เก็บแวตส่งให้ฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวต warranty เครื่องเกียร์ซ่อมฟรี 2 ปี กล่องเกียร์ ECU อะไหล่อีก 180 รายการ ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ตลอดระยะเวลา 2 ปี ขอบคุณ FC ฉะเชิงเทราด้วย ส่งฟรีฉะเชิงเทรากับตัวนี้ Toyota Vios โอ้โห ลูกค้า ดูตอนเช้า ดูคลิปตอนเช้า6โมงเช้า โทรมาตั้งแต่6โมงเช้าว่าจะเข้ามาดูรถจากฉะเชิงเทราขับรถมาจากฉะเชิงเทราถึง9โมง ดูรถแป๊บเดียวเอาเลยครับ ไม่มีตำหนิสวยมากนะครับ ส่งฟรีฉะเชิงเทรา สวยมากปีใหม่ไม่น้อยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะวีออสเหลือแค่คันเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือสีดำแค่คันเดียว นะครับนอกนั้นหมดแล้ว เราต้องบอกงี้เลยครับ นะครับตัว S อุ้ย นะครับ ครบหมด นะครับยางเยิงอะไรมีให้ไปพร้อมนะครับ และรถสภาพเดิม ตรงนี้เป็นล็อกเด็กเนาะนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อสดซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ซื้อได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนผมได้หมดนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สดอย่างเดียวไม่ใช่นะ ซื้อผ่อนเราก็เอานะครับ กุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ท นี่ครับนะปุ่มสตาร์ทนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ นะครับ มาดูห้องเครื่องกันทำความสะอาดไว้ให้หมดแล้วนะครับ พอรถลูกค้ามาดูหมดแล้ว เล่มพร้อมโอน นี่ครับ ห้องเครื่องสวย แล้วก็ภาษีต่อมาแล้วปี 67นะภาษีต่อมาให้แล้วปี 67 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับสำหรับ FC พี่เสือ นี่ครับ อุปกรณ์ ภายในครับ ก็กระจกข้าง4บาน ใครไลค์อะไรผมไม่รู้กระจกข้าง4บานผมลงได้ผม happy แล้วนะครับ แล้วก็ กระจกข้างพับข้างได้นะครับเห็นไหมครับพับข้างได้ตัวท็อป นะครับ ขึ้นลงสุด อันนี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานที่รถ1คันมันควรจะมีแล้วทำได้นะครับแล้วดูเพลง
นั่นเองนะครับอ่ะเตรียมตัวให้ดีนะฮะใครที่ลงทะเบียนไว้ก็ที่
นะครับ โอเคนะได้ยินเสียงแล้วนะครับ ภาพชัดเสียงชัดนั่นก็เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ warranty เครื่องเกียร์2ปีกล่องเกียร์ ECU อะไรอีก180รายการถ้าเกิดใครอยากได้ warranty ที่เทพแบบนี้ ติดตามผมไม่ได้ที่ Facebook Tiger Used Car เราไลฟ์สดทุกวันที่นั่นนะครับ แจ้งให้ FC ทราบเลยนะครับ ผมไลฟ์สดที่นั่นทุกวันนะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตถ้าคุณอยากได้แบบนี้ร้านเรามีสาขาเดียวนะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครศรีนครินทร์56 ติดกับ BTS ศรีอุดมทางออก3นะครับ สายสีเหลืองตั้งแต่สำโรงยังลาดพร้าวนะครับ มาได้เลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละนะถ้าจะจองอะไรก็จองแบบนี้นะครับถ้าจองไลฟ์สดก็จองแบบนี้ได้เลยอยากได้คันไหนทักมาได้เลยนะครับ เรามีจำหน่ายรถยนต์กว่า100คันมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับกระบะ4ประตูออโต้ธรรมดามีหมดนะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบไหนก็ติดตามกันได้นะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจทักโทรหาผมได้ 094-314-64 ตัว 094-314-64 ตัวอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ